โครงการบ่มเพาะผู้ประกอบการภาคเหนือตอนบนสู่ Start up ด้วย Product Champion จัดกิจกรรมคัดเลือกผู้ประกอบการเกษตรอินทรีย์ แพร่ น่าน พะเยา เชียงราย พร้อมบันทึกความเข้าใจในการขับเคลื่อนโครงการ ระหว่างมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่ เฉลิมพระเกียรติ ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดพะเยา และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพะเยา นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการร่วมกับ Bitkub Thailand และสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว เพื่อพัฒนาระดับขีดความสามารถธุรกิจท้องถิ่นที่มีศักยภาพเข้าสู่ Product Champion ดำเนินการตัดสินโดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อสรรหาผู้ประกอบการที่มีศักยภาพเพื่อบ่มเพาะ ยกระดับและสร้างเครือข่ายธุรกิจท้องถิ่นเข้าสู่ supply chain ของธุรกิจใหญ่
ที่เรารู้มาว่าและทราบกันดีว่าข้าวของจังหวัดพะเยามีชื่อเสียงแล้วก็ได้รับรางวัลนะคะ จึงมีไอเดียนะคะในการทำข้าวพะเยาพร้อมทานนะคะ เป็นข้าวที่ทานได้แค่เปิดนะคะ แล้วก็อุ่นในไมโครเวฟแค่เพียง1นาทีนะคะ ก็สามารถทานข้าวพะเยาที่อร่อยได้ เราจะนำรวมนะคะ ข้าวพันธุ์ดีนะคะ จากแปลงเกษตรอินทรีย์หลาย ๆ แปลงนะคะ ในพื้นที่พะเยามารวมกันอยู่ในข้าวพร้อมทานถ้วยนี้นะคะ ซึ่งตอบโจทย์กับยุคสมัยใหม่ค่ะ ก็สามารถสร้างความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ย่นระยะเวลาแล้วก็สำหรับคนที่ไม่มีเวลาในการเข้าไปทำอาหารในครัวนะคะ และแน่นอนค่ะ ข้าวตัวนี้ก็จะเป็นการรวมข้าวของดีจากหลาย ๆ อำเภอมารวมด้วยกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกค้านะคะได้มีโอกาสทานข้าวตัวนี้ก็จะเท่ากับว่าคุณได้ทานข้าวของดีในหลาย ๆ อำเภอของจังหวัดพะเยาค่ะ
วันนี้ก็จะมีน้ำสกัดที่เราจะทำจากข้าวกล้องงอกนะคะ แล้วก็สมุนไพรที่เราสกัดอะค่ะ ใช้การสกัดร้อน เราจะเก็บไอ้น้ำที่มากระทบความเย็นแล้วเกิดหยดลงมาค่ะ เราก็จะได้สารสกัดจะใช้ในการผสมน้ำดื่มก็ได้ค่ะ หรือจะใช้ฉีดพ่นเพื่อให้ความชุ่มชื่น แล้วก็ดับพิษร้อนในร่างกายค่ะ แล้วไอเดียที่อาจารย์ได้ให้ก็คือ เอาเก๊กฮวยใส่ไปไหม เพราะว่าคนรุ่นใหม่อะค่ะ จะชอบที่มันมีสีสันหรือสรรพคุณหรือว่าวิตามินอะไรที่แบบดื่มแล้วไม่ต้องกินอะไรเยอะ แต่ได้วิตามินหรือคุณค่าที่เยอะอะค่ะ ขอบคุณทางอาจารย์นะคะที่ให้คำปรึกษา เพราะว่าบางทีเราคิดเองมันก็ไม่ได้เกิดไอเดียอะไรเนาะเพราะว่า อย่างได้หลาย ๆ ท่านได้มาคอมเมนต์นะคะทำให้เกษตรอินทรีย์เราได้มีการปรับปรุงหรือว่าพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นค่ะ
เมื่อก่อนเราจะได้กินข้าวหมากก็ตอนที่เราจะเป็นสงกรานต์นะคะมันก็หายไปแต่อยากจะฟื้นตรงนั้นขึ้นมาแล้วให้เด็กรุ่นใหม่ได้รู้จักมั่งแล้วก็ข้าวหมากมันก็มีประโยชน์หลายอย่างค่ะทั้งด้านไอ้ลำไส้ความสวยงามด้วยอะค่ะหมากอัญชันจุดเด่นก็คือหนึ่งเราใช้ข้าวอินทรีย์ค่ะอัญชันก็จากอินทรีย์ทุกอย่างไม่มีเคมีอะค่ะเราก็จะได้มีการพัฒนาต่อยอดเข้าไปที่ว่าในจุดที่ว่าเราไปตลาดดู มูลค่าดูตลาดดูสินค้าต่อไปว่าจะเปลี่ยนทำข้าวหมากได้ยังไงบ้างเป็นโยเกิร์ตข้าวหมากเป็นน้ำตบข้าวหมากเนี้ยค่ะก็เราก็เป็นน้องใหม่นะคะเพราะยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ตรงนี้ก็ฝากอาจารย์แนะนำว่าตรงไหนที่ว่าจะเอาไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาค่ะขอบคุณอาจารย์จากแม่โจ้มากค่ะ
ที่เข้าร่วมโครงการนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เป็นผงโรยข้าวหรือว่าเป็นผงชงดื่มก็ได้ เพื่อที่จะเพิ่มสารกาบ้าค่ะช่วยในเรื่องของความจำเราเอาส่วนผสมทั้งหมดนะคะไปผสมกับมีแก่นตะวันข้าวจาก6สายพันธุ์นะคะเราจะชูเรื่องความจำค่ะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ผลิตมาเพื่อที่จะตอบโจทย์ให้กับผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุที่ต้องการสารอาหารไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วก็ผู้ป่วยหลังจากการพักฟื้นก็สามารถดื่มตัวนี้ได้จากที่ไป present มาแล้วนะคะก็จะได้รับไอเดียจากคณะกรรมการค่ะว่าในเรื่องของผงชงดื่มเนี่ยเราน่าจะเพิ่มจุดเด่นของผงชงดื่มเนี่ยให้มันโดดเด่นสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคณะอาจารย์ทางม.แม่โจ้แพร่นะคะ
วันนี้ค่ะที่เอาแยมมาเสนอ เนื่องจากมองเห็นว่าภูมิปัญญาของชาวบ้าน เราเห็นมะม่วงเยอะๆค่ะ ก็เลยเอามาพัฒนาเป็นตัวแยม เนื่องจากว่าตัวเองค้นข้อมูลนะคะจาก YouTube ทำให้มีแรงบันดาลใจอะค่ะที่จะทำแยมมะม่วงขึ้นมานะคะ ของอันเนี่ยคือจะปรับสูตรด้วยตัวเองก็คืออาจจะเอาแปคทีนเข้ามาผสมให้ตัวแยมมะม่วงนี่หนืดขึ้นนะคะใช้มะม่วงโชคอนันต์นะคะเป็นมะม่วงดิบสวนในเครือข่ายอินทรีย์นะคะแล้วก็ตอนนี้คืออันก็ทำอินทรีย์อยู่ด้วยเอามาพัฒนาให้เป็นแยมต้องการนะคะต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้ก้าวไกลไปมากขึ้นในท้องตลาดนะคะตรงนี้ค่ะก็บอกว่าสามารถที่จะต่อยอดได้นะคะเราได้ให้คุณค่านะคะ ตัวผลไม้จากสวนอินทรีย์ที่เกษตรเราอะค่ะตั้งใจที่ปรารถนาเนี่ยจะให้ผู้บริโภคได้ทานของดีๆอะค่ะ
วันนี้จะเอาเซรั่มน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมานำเสนอค่ะ ตัวนี้นี่คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นของเราเนี้ยเน้นเป็นธรรมชาติเราไม่ใส่สีใส่กลิ่น กลิ่นที่ได้นี้ก็คือจะเป็นกลิ่นจากสมุนไพรที่เราเอามาสกัดเป็นเซรั่มน้ำตบแล้วจุดเด่นของเขาก็คือตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยซึ่งคุณสมบัติของมันก็คือจะช่วยบำรุงฟื้นฟูผิวแล้วทำให้ผิวเราอิ่มน้ำแล้วก็สามารถทานได้ค่ะเกรดน้ำมันมะพร้าวเนี้ยทานได้เราก็เลยเอามาแปรรูปเป็นเซรั่มน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นซึ่งตัวเนี้ย สารสกัดที่เราใส่เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นสารสกัดที่เป็นธรรมชาติ จะมีมะขามป้อม จะมีกุหลาบมอน จะมีว่านตาลเดี่ยว ว่านหางจระเข้แตงกวาค่ะซึ่งสมุนไพรพวกนี้เป็นสมุนไพรที่ปลอดสารได้แปลง GPS ค่ะ แล้ว วันนี้ที่ได้มาเข้าโครงการนี้ก็คาดหวังว่าอย่างน้อยๆก็คือเอาผลิตภัณฑ์มาเพื่อที่ว่าจะได้มาพัฒนาต่อจากที่อาจารย์ได้บอกไว้ว่าเนื้อมันยังไม่ได้เป็นเซรั่มอยากจะให้อาจารย์ได้ปรับสูตรหรืออะไรก็ได้ถ้าได้เข้ารอบนี้ค่ะ
วันนี้เห็นถึงโอกาสของผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านนะครับ เพราะทุกคนตั้งใจในการที่จะ ยกระดับสินค้าให้เป็นสินค้าที่มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น โดยใช้มาตรฐานของออร์แกนิก ก็เชื่อว่าวันนี้ ผู้เข้าร่วมประกวดก็จะได้รับ สิ่งที่ดี ๆ กลับไป นอกจาก คำคอมเมนต์ของคณะกรรมการแล้ว แนวความคิดของเพื่อนๆครับที่มาร่วมกันในการประกวดวันนี้ก็เชื่อว่าจะจุดประกายให้เขาเหล่านั้นได้เกิดผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และ สร้างคุณภาพชีวิตของเขาให้ดีมากขึ้น และผมก็เชื่อว่าวันนี้ครับในกลุ่มในห้องเนี่ยก็สามารถที่จะรวมกลุ่มกันในการผลิตสินค้าของจังหวัดพะเยาให้มีออกมาสู่ตลาดมากขึ้น ในอนาคตนานใกล้และสินค้าที่สำคัญเป็นสินค้าที่ปราศจากสารเคมีเป็นสินค้าที่เป็นออร์แกนิกและเป็นมาตรฐานที่ทุกคนจะยอมรับได้
โครงการบ่มเพาะผู้ประกอบการเกษตรอินทรีย์สู่ Start up Champion ของจังหวัดพะเยานั้นเราพบว่า ผู้ประกอบการในจังหวัดพะเยามีความกระตือรือร้นเป็นอย่างยิ่งในการที่จะพัฒนาตนเอง และก็ต่อยอดผลิตภัณฑ์เดิมที่มีอยู่รวมถึงนำผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองประสบปัญหา เพื่อที่จะให้คณะกรรมการได้ช่วยคิดในการแก้ไขรวมถึงต่อยอดสินค้าต่างๆนะครับโดยใช้วัตถุดิบที่อยู่ในท้องถิ่น ซึ่งน่าสนใจว่าสินค้าที่มีอยู่ในจังหวัดพะเยานั้น เช่นข้าวซึ่งมีอยู่จำนวนมาก แต่ว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ผู้ประกอบการแต่ละรายคิดนั้นมีความแตกต่าง และก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง รวมถึงพืชสมุนไพร และก็สินค้าที่มีอยู่ในชุมชนนั้นล้วนแล้วแต่น่าสนใจมาก สามารถนำไปต่อยอดได้อีกหลาย ๆ ผลิตภัณฑ์ทีเดียวครับ
ครับจากศักยภาพของผู้ประกอบการที่นี่นะครับคือเริ่มต้นผู้ประกอบที่นี่มีความเข้าใจในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ดีอยู่แล้วเนี่ยครับแต่คือเราก็แบบมา coaching บ้างเล็กน้อยในเรื่องของการที่จะจุดประกายให้เขาในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งโดยรวมแล้วเกษตรกรตัวนี้ก็มีความร่วมมือดีในการที่จะยอมรับและก็ปรับเปลี่ยนที่จะพัฒนาตัวเองในการที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอะไรขึ้นมาเนี่ยครับเพราะเราต้องการที่จะเปิดโลกทัศน์ของเรื่องของเกษตรอินทรีย์ตัวนี้ไม่ใช่ว่าขายแค่วัตถุดิบอย่างเดียว หรือไม่จำเป็นต้องปลูกวัตถุดิบอย่างเดียว เราสามารถที่จะทำตัวผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็สามารถที่จะสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองได้ แล้วก็หาตัวตนของตัวเองให้ได้ นั่นคือเป็นจุดสำคัญที่เราอยากจะฝากไว้ตรงนั้นด้วยเนี่ยครับ
เพิ่มขีดความสามารถธุรกิจท้องถิ่น พัฒนาสินค้าเกษตรอินทรีย์ไทย ก้าวไกลสู่สากล โครงการคัดเลือกผู้ประกอบการเกษตรอินทรีย์ ระดับภูมิภาค สู่สตาร์ทอัพ ภายใต้โครงการบ่มเพาะผู้ประกอบการภาคเหนือตอนบน 2 สู่สตาร์ทอัพด้วย Product Champion ดำเนินงานโดย มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่ เฉลิมพระเกียรติ